เตรียมปล่อยกิ้งก่าออกอาละวาดค่ะ เอาอีกแล้วละสิ เมื่อเจ้าของบริษัทนะคะที่เคยสร้างกระแสให้กับตู้เต่าบินอย่างร้อนแรงฮอตประหลอดแตกก่อนหน้านี้ เตรียมที่จะปล่อยนะคะเจ้ากิ้งก่าออกมาอาละวาด เริ่มต้นปลายเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ ซึ่งเจ้ากิ้งก่าที่ว่านี้นะคะคือกิ้งก่า Charge Point ค่ะ เป็นเครื่องชาร์จไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ เขาเตรียมจะปล่อยออกมา สอง จุดด้วยกันก่อน หลังจากนั้นเนี่ยมี plan ว่าจะปล่อยให้ได้ ห้าพัน จุด ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ จะไปติดตั้งอยู่ตามคอนโดมิเนียม ห้างสรรพสินค้า พื้นที่หรือว่าทำเลที่มีศักยภาพ ยังไงใครได้มีโอกาสเห็นแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ หรือว่าพื้นที่ไหนที่รู้สึกว่าโอ้อยากจะมีกิ้งก่าเอาไว้เป็นของตัวเองเนี่ย ก็ลองพูดคุยกันได้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการปล่อยเจ้าตู้ชงกาแฟอัตโนมัติที่ชื่อว่าเต่าบินนะคะ แม้ว่าช่วงนี้กระแสของเต่าบินอาจจะดูซาซาไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำรายได้นะ ยังคงทำรายได้ให้กับบริษัทอยู่นะฮะ เจ้าของที่ว่านี้เขาใช้ชื่อบริษัทว่า Force Smart Service ค่ะ แล้วเขาก็ยังมี plan ที่จะขยายตู้เต่าบินเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ปีนี้เห็นว่าตั้งเป้าประมาณ แปดพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่น ตู้ และที่น่าสนใจแล้วก็พีคไปกว่านั้นนะคะ บริษัทบอกว่าเขามีโปรเจกต์ที่จะรวมร่างหรือว่า collapse กันด้วยค่ะ ระหว่างเต่าบินกับกิ้งก่า ฟังดูมันก็พิลึกอยู่เหมือนกันนะคะ ตู้กดกาแฟอัตโนมัติ จู่ๆจะจับมารวมร่างกับตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าอัตโนมัติ หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหน และการให้บริการมันจะล้ำไปถึงขนาดไหน ณ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ